ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เปิดบ้านต้อนรับคณะกรรมการนายอำเภอแหวนเพชร ชูอำเภอพานทอง ต้นแบบเมืองอุตสาหกรรมเข้มแข็ง ณ ศาลาเฉลิมพระเกียรติอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี นายธวัชชัยศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ให้การต้อนรับนายวินัยโตเจริญ รองอธิบดีกรมการปกครอง ในฐานะประธานคณะกรรมการคัดเลือกนายอำเภอแหวนเพชรประจำปีงบประมาณ 2568 พร้อมคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิลงพื้นที่เพื่อประเมินผลงานของนายอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีกล่าวว่า จังหวัดชลบุรีรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับโอกาสนำเสนอผลงานของนายอำเภอพานทอง ซึ่งเป็นผู้นำที่มีผลงานโดดเด่น เป็นที่ประจักษ์และสามารถเป็นต้นแบบของการบริหารงานในเขตพื้นที่เมืองอุตสาหกรรมที่มีความเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านเศรษฐกิจและสังคม ทั้งนี้อำเภอพานทองถือเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญของจังหวัด มีความก้าวหน้าอย่างเป็นระบบในการบริหารจัดการพื้นที่ ส่งเสริมความร่วมมือกับเครือข่ายภาคส่วนต่างๆ ยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน และสร้างนวัตกรรมบริการภาครัฐ ให้สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ นายธวัชชัยศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ได้เน้นย้ำถึงความตั้งใจจริง ความมุ่งมั่นและหัวใจของความเป็นนักปกครอง ของนายปรัตรวีวิจบนายอำเภอพานทอง ซึ่งเป็นผู้นำที่ทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง มีผลงานเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับท้องถิ่นและจากภาคประชาชน โดยภายใต้การนำของทีมพานทองทำให้อำเภอมีความเข้มแข็ง ประชาชนมีความสุข และอยู่ในสังคมที่มั่นคงปลอดภัย ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีขอขอบคุณคณะกรรมการและผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน พร้อมเชื่อมั่นว่าอำเภอพานทองจะได้รับการประเมินในระดับที่น่าพึงพอใจ และสามารถคว้ารางวัลนายอำเภอแหวนเพชรมาครองได้สำเร็จในปีงบประมาณนี้อย่างแน่นอน นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน